นะคะคุณอัญชลีวานิชเนี่ยเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยเราเรียนประถมนะคะเรียนประถมศึกษาจนกระทั่งถึงมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนราชินี แล้วก็เป็นที่เพื่อนที่เป็นเพื่อนรัก แล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนแท้นะคะเนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่เป็นผู้ที่มีน้ำใจกว้างขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็สิ่งที่เรานับถือเขามากที่สุดก็คือการเป็นคนที่ขยัน แล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆนะเล่าแบบขำๆนะคะดิฉันก็เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งหรอกส่วนมากก็จะลอกการบ้านจากคุณอัญชลีเนี่ยแหละค่ะค่ะก็เป็นคนที่ nice มากนะคะมีน้ำใจช่วยเหลือคือตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลที่มีฐานะที่ไม่มีฐานะอะไรมากมายนะคะเป็นสามัญชนธรรมดา แต่ว่าเนื่องจากว่าคุณอัญชลีเนี่ยมาจากตระกูลที่เป็นคหบดี ฉะนั้นมีอะไรเนี่ยคุณอัญชลีจะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม้ทั้งตอนเล็กๆเนี่ยแกไปต่างประเทศกับคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยกลับมาก็จะต้องมีของฝากจากเราเป็นประจำอันนี้คือน้ำนิสัยในใจคอที่ใจกว้างนะคะเรียกว่ากว้างแบบแม่น้ำเลยคุณอ่อนเนี่ยนะคะตระกูลคุณอ่อนเนื่องจากว่าเราก็เป็นเพื่อนที่รักสนิทกันเนี่ยส่วนมากแล้วเวลาจะทำตัวอย่างเช่นจะทำรายงานเนี่ยก็จะทำไปไปทำที่บ้านคุณอ่อนนะคะที่อยู่ถนนอินทามระเมื่อไปถึงเนี่ยสิ่งที่เราพบและประทับใจคือทางครอบครัวของคุณอ่อนเนี่ยจะให้ความดูแลเราเปรียบเสมือนเป็นลูกคนหนึ่งของท่าน โดยเฉพาะป๋านะคะต้องพูดว่าป๋าเอกพจน์วานิชเนี่ยมีอะไรปุ๊บเนี่ยก็จะบอกเอาไปเรียกไอ้พรพันธ์มากินข้าวด้วยนะคะแล้วบางทีเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยตอนที่ไปอเมริกาซึ่งเป็นครั้งแรกที่ดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสไปต่างประเทศป๋านี่แหละจะเป็นคนออกเงินให้ดิฉันได้ไปเที่ยวอเมริกาครั้งแรกพร้อมกับคุณออดนะคะตอนนั้นเป็นสมัยที่น้องรจนาเนี่ยรับปริญญาที่ประเทศอเมริกาแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับท่าน แล้วทุกครั้งเนี่ยท่านจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนดุมากต้องใช้ว่าป๋าเอกพจน์เนี่ยเป็นคนดุมากนะคะแม้กระทั่งนั่งกันเนี่ยท่านจะเป็นคนที่มีแขกเยอะมากนะคะเป็นคนที่ อะไรฮะมันจะมีเพื่อนฝูงเยอะเวลาท่านมาที่บ้านเนี่ยท่านก็จะนั่งทานข้าวกับเพื่อนฝูงเราเนี่ยในฐานะที่ว่าเป็นเพื่อนของลูกก็ต้องไปนั่งเฝ้ากับท่านด้วยไปนั่งไปแค่ไปนั่งคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะอยู่เป็นเพื่อนกับป๋าซึ่งเป็นคนที่ดุเราก็ได้แต่ว่าพอป๋ามานี่ทุกคนจะหดตัวกันหมดเลยไม่ไม่กล้าอะไรแต่สำหรับตัวคุณแม่บุญรอดนี่ต้องบอกว่าท่านเป็นผู้หญิงที่ มีมีเมตตาสูงเป็นคนเป็นคนธรรมแล้วก็มีใจดีใจดีมากๆนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่เป็นวันเกิดของตัวเองท่านจำได้แม้กระทั่งวันเกิดของดิฉันท่านจะมีของขวัญวันเกิดให้ทุกครั้งนะคะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่เราไม่เคยลืมพระคุณคืออีเป็ก นะอีเป็กนี่เป็นน้องสาวของแม่นะคะท่านจะทำกับข้าวอร่อยๆพรพันธ์พรพันธ์มาถึงปุ๊บพรพันธ์ชอบอะไรอีจะเข้าไปลงมือทำกับข้าวให้ทานทุกครั้งอันนี้คือความประทับใจที่มีต่อครอบครัวนี้ค่ะที่มีต่อเพื่อนอันนี้พูดจริงแม้กระทั่งเนี่ยท่านอยู่ในตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์สูงเช่นท่านเคยเป็นเลขานายกรัฐมนตรีของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านก็ไม่เคยลืมเราเลยไปไหนเนี่ยไปงานทั้งครั้งเนี่ยก็จะเชิญเราเนี่ยไปร่วมงานถ้ามีโอกาสก็จะเชิญเราไปร่วมงานด้วยทุกครั้งนี่คือความเป็นที่มีน้ำใจที่ท่านมีต่อต่อต่อเราอย่างจริงจังถือว่าเป็นเพื่อนแท้นะคะแม้กระทั่งเรามีปัญหาอะไรนิดหน่อยเนี่ยคุณอัญชลีโทรว่ามีอะไรให้เราช่วยไหมพรพันธ์เรา คือเขาพร้อมที่จะยื่นมือมาช่วยเราทุกครั้งที่เรามีปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะนี่คือความมีน้ำใจที่เขามีกับเพื่อนถือว่าดิฉันถือว่าเขาเป็นเพื่อนแท้คนหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะทำทุกอย่างให้กับเพื่อนอันนี้และก็สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดคือเขาอุทิศตนให้กับสังคมอย่างมากนะคะทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงอันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากแม้กระทั่งว่าตัวเองจะไม่มีตำแหน่งอะไรในทางการเมืองแต่จะถามทุกครั้งว่าทำไมอ่ะเออวันวันนี้ไม่มีตำแหน่งอะไรแต่เขาบอกว่าประชาชนคือหัวใจของเขา นี่คือสิ่งสำคัญคือประชาชนคือหัวใจของเราฉะนั้นเราจะไม่ทอดทิ้งประชาชนโดยเฉพาะชาวภูเก็ตอันนี้ค่ะคือสิ่งสำคัญ